เซินซิงหยูถึงมีความมั่นใจ และปฏิเสธการเข้าซื้อจากบริษัทและครอบครัวใหญ่ๆ ลุงใหญ่สั่งให้อาของเขาหาวิธีทุกทาง ต้องซื้อกิจการซิงหยูอิเล็กทรอนิกส์กลับมาให้ได้ และตอนนี้คุณหนูก็อยากแยกเจ้าอูตี้กับเซินซิงหยูออกจากกัน ภายใต้ความโกรธของฮาเรินซิน เธอตัดสินใจให้แฟนเก่าของเซินซิงหยูลีเซียน มาทำหน้าที่เป็นพี่ใหญ่ของกลุ่มคาค่า ดังนั้นเธอจึงมาที่ซิงหยูอิเล็กทรอนิกส์ด้วยตัวเอง แต่งตั้งลีเซียนเป็นผู้แทนพิเศษของกลุ่มคาค่า แม้ว่าในใจของเซินซิงหยูจะไม่เต็มใจอย่างมาก แต่เธอก็ต้องยอมรับความจริงนี้ แต่คุณหนูใหญ่ไม่ได้สนใจเรื่องการลงทุน กลับพาคนกลุ่มหนึ่งมาเยี่ยมชมแผนกความปลอดภัย ชัดเจนว่ามาเพื่อหาเจ้าอูตี้ ทิ้งเซินซิงหยูและลีเซียนไว้ทำแผนการลงทุน เซินซิงหยูรู้สึกคลื่นไส้เมื่อเห็นลีเซียน แต่เขากลับมาในฐานะผู้แทนพิเศษ ทำตัวดีต่อหน้าเซินซิงหยู ทำตัวเหมือนผู้กอบกู้โลก ยังอ้างชื่อคุณหนูใหญ่ ส่งเค้กไข่ให้เธอ เขาคิดจะเล่นกลอะไรอีก เขาไม่รู้หรือว่าฉันแพ้ไข่ ช่างเถอะเพื่อโครงการ 80 ล้าน ฉันก็ต้องยอมเสี่ยง เจ้าอูตี้คุณต้องมาช่วยฉันทันเวลา ตอบสนองความต้องการของผู้ลงทุน เซินซิงหยูในที่สุดก็ออกจากสำนักงาน แต่ตอนนี้อาการแพ้ไข่ของเธอก็ปรากฏขึ้น ไม่นานเธอก็ทนไม่ไหวและนั่งลงกับพื้น ในตอนนั้นหลี่เสียนปรากฏตัวขึ้น แผนของเขาคือการมาเป็นฮีโร่ช่วยสาวงาม แต่แผนเล็กๆแบบนี้จะรอดพ้นสายตาของเซินซิงหยูได้อย่างไร ไม่เพียงแต่ไม่ขอบคุณหลี่เสียน กลับทำเป็นไม่สนใจเขา หลี่เสียนก็รู้ว่าตัวเองทำพลาด ทำให้ตัวเองดูแย่ทั้งในและนอก แต่เขาก็ยังหน้าด้านพูดต่อไป คำพูดที่เซินซิงหยูฟังแล้วอยากอาเจียน ถ้าคุณพูดอีกฉันจะอาเจียนแล้วนะ ภรรยา ท้องเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ฉันเอาหมูตุ๋นที่คุณชอบมากที่สุดมาให้ คุณว่าลูกเกิดแล้วจะตั้งชื่ออะไรดี ถ้าเป็นผู้ชาย ชื่อเจ้าเจิ้งจือเป็นไง ให้เขาส่องกระจกบ่อยๆในอนาคต ดูหน้าตาของตัวเอง ชัดเจนว่าเจ้าอูตี้บอกให้หลี่เสียนไปส่องกระจกก่อน แต่เขาหันหลังกลับแล้วเริ่มหมดแก้แค้น เห็นเจ้าอูตี้และหมาหลิงยืนอยู่ด้วยกัน ยืนยันว่าทั้งสองคนกำลังคบกัน บีบให้เจ้าอูตี้ต้องเสียหน้าอีกครั้งต่อหน้าหมาหลิง เตือนเขาด้วยความหวังดีเวลาที่เขาเลือดกำเดาไหล ต้องจำไว้ให้ดีว่าเช็ดให้สะอาด ไม่อย่างนั้นเซินซิงหยูจะตำหนิเขาอีกว่าชอบทำร้ายคน ต่อมาหลี่เซียนก็เตือนเจ้าอูตี้ ครั้งนี้เขาเป็นคนช่วยเซินซิงหยู อะไรที่เรียกว่าผ่านความยากลำบากเห็นความจริงใจ ไม่นานเซินซิงหยูก็จะเปลี่ยนใจ มาหลิงฟังแล้วรู้สึกดีใจมาก เจ้าอูตี้จะกลายเป็นอดีตสามีของเซินซิงหยู ตัวเองก็จะมีโอกาส ต่อมาหลี่เซียนก็แกล้งเจ้าอูตี้ในห้องประชุมอีกครั้ง พูดต่อหน้าหมาหลิงว่า เธอกับเจ้าอูตี้หยอกล้อกันในเวลางาน ทำให้หมาหลิงตกใจรีบอธิบายว่าเธอไม่ได้ทำ เซินซิงหยูรู้ดีว่าหลี่เซียนจะคอยเล่นงานเจ้าอูตี้ทุกที่ ให้เขาจัดการงานของตัวเองให้ดี ผู้ประสานงานก็แค่มีหน้าที่โทรศัพท์ เรื่องอื่นไม่ใช่ธุระของคุณ ใครจะรู้ว่าหลี่เซียนจะโกรธอีกครั้งและไล่พนักงานออกไปหมด กำลังคิดจะเอาใจเซินซิงหยู ใครจะคิดว่าเจ้าอูตี้และหมาหลิวจะมา ภายใต้ข้ออ้างการตรวจสอบความปลอดภัยประจำ ทั้งสองเดินเข้าห้องประชุมอย่างไม่เกรงใจ เห็นหลี่เซียนทำตัวไม่เหมาะสมกับเซินซิงหยู หลบหน่อย เจ้าอูตี้หวังว่าหลี่เซียนจะฉลาดขึ้นหน่อย วางตัวให้ถูกต้องระวังหลังบ้านจะไฟไหม้ แค่เพราะเขาเป็นอาจารย์ของคุณหนูใหญ่แห่งกลุ่มคาค่า ก็สามารถทำให้เขาถูกไล่ออกได้เร็วๆนี้ ใครจะรู้ว่าหลี่เซียนไม่เชื่อเรื่องนี้ ยืนกรานที่จะอยู่กับเซินซิงหยูเพื่อผลักดันธุรกิจ เซินซิงหยูก็ให้ความร่วมมือกับความคิดของเขาอย่างดี ยังนัดเขาไปกินข้าวด้วยกัน นี่ทำให้เจ้าอูตี้ทนไม่ไหวอีกต่อไป พวกเขาเพิ่งเดินไปถึงลานจอดรถ หลี่เซียนก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณหนูใหญ่ คุณมันคนเลว ร่วมมือกับหานเหรินซินหลอกฉัน ยังจะทำร้ายอาจารย์หญิงของฉัน ฉันเกือบจะไม่ได้เป็นศิษย์ของอาจารย์แล้วฉันบอกคุณคุณถูกไล่ออกแล้วเซินซิงหยูเตือนเขาด้วยความหวังดีทำชั่วมากไปจะต้องตายเองเป็นสุนัขรับใช้คนอื่นอย่าให้ถึงที่สุดจนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตายยังไงที่แท้เรื่องนี้ทั้งหมดเป็นการจัดการของเซินซิงหยูจงใจบีบให้เจ้าอูตี้หึงแบบนี้เขาถึงจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับศิษย์ไล่หลี่เซียนออกไปได้ต่อมาคุณหนูใหญ่แจ้งตำรวจพาหลี่เซียนไปและเซินซิงหยูก็ได้กำจัดภัยใหญ่ในใจออกไปเสียทีเริ่มสงสัยในความสามารถในการทำงานของเจ้าอูตี้ในฐานะบอดี้การ์ดนายจ้างไปกินข้าวกับคู่แข่งตามลำพังกลับไม่รู้สึกอะไรเลยแต่เจ้าอูตี้กลับไม่พูดอะไรสักคำเริ่มใช้การกระทำตอบสนองต่อความสงสัยของเธออุ้มเซินซิงหยูขึ้นมาชั่งน้ำหนักได้50กิโลกรัมใส่รองเท้าส้นสูงแล้วสูง1 เมตร 78 รูปร่างก็ถือว่าใช้ได้จากนั้นก็พาเธอขึ้นรถกลับบ้านแล้วค่อยคุยกัน คุณยังไม่ได้อธิบายกับฉันเลย คุณไปเจอเธอคนเดียวเมื่อไหร่ คุณหนูใหญ่ของกลุ่มคาก้าคือใคร ถึงแล้วเหรอ ฉันแค่ให้คุณรายงานงานเท่านั้น วิธีการรายงานงานของซิงหยู พิเศษมากเลยนะฉันยังมีวิธีที่พิเศษกว่านี้อีกคุณอยากรู้ไหมวันนี้เจ้าอูตี้กำจัดปัญหาลี่เซียนได้แล้วเซินซิงหยูตั้งใจจะใช้วิธีที่พิเศษที่สุดเพื่อปลอบใจเขาแต่จู่ๆก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้นส่องหน้าพวกเขาจนสว่างจ้าที่แท้ก็คือหมาหลิวที่เป็นตัวขัดจังหวะฉันไม่เห็นอะไรเลย ต่อไป ลี่เซียนถูกจับแผนการของหานเหรินซินล้มเหลวดังนั้นเขาจึงสั่งให้คนกำจัดซิงหยูอิเล็กทรอนิกส์ผู้ถือหุ้นลึกลับอีกคนหนึ่งได้รับกุญแจลับดอกที่2ของซิงหยูอิเล็กทรอนิกส์แต่สิ่งที่ทำให้เขาตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นแต่มีคนในเว็บมืดเพิ่มเงินรางวัลให้เจ้าอูตี้ถึง 500,000 ดอลลาร์ในขณะเดียวกันเจ้าอูตี้ได้รับวิดีโอผู้หญิงถูกมัดดูเหมือนเซินซิงหยูมากแต่ในวิดีโอไม่มีเสียงมีแค่ที่อยู่เขาไม่สามารถยืนยันได้ว่าใช่หรือไม่แต่โทรหาเธอก็ไม่มีคนรับสายตอนนี้หมาหลิวใช้กล้องเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของเขาตลอดเวลาหรือว่าหมาหลิวก็สนใจเงิน 500,000 ดอลลาร์ด้วยเจ้าอูตี้ขับรถไปที่นั่นผู้หญิงถูกปิดหน้าแต่จากขาเรียวยาวและรูปร่างของเธอดูเหมือนเซินซิงหยูจริงๆหัวหน้าที่มีตาเดียวให้เวลาเจ้าอูตี้1 นาทีในการช่วยคนจากนั้นเริ่มจับเวลาพวกนักเลงพวกนี้รู้ดีว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาแต่ยังยึดมั่นในจิตวิญญาณศิลปะการต่อสู้ต้องการต่อสู้ตัวต่อตัวเป็นคู่ซ้อมให้เจ้าอูตี้มือมีดก็ถูกล้มลงอย่างรวดเร็วแต่มีดของเขากลับถูกแผ่นกระดานดึงดูดไว้ในตอนนี้เจ้าอูตี้ดูเหมือนจะถูกครอบงำไม่มีความสามารถในการตอบโต้หลังจากถูกลูกน้องผลักไปในระยะหนึ่งเขาจึงเริ่มฟื้นฟูการตอบโต้เขาโยนลูกน้องไปข้างหลังอย่างแรงไม่ถึง50 วินาทีเจ้าอูตี้ก็จัดการพวกเขาได้เดินไปที่หน้าของมังกรตาเดียวอย่าเข้ามาได้เลยเร็วกว่าที่ฉันคาดไว้มากเจ้าอูตี้ด้วยความสามารถของคุณสามารถติดอันดับ3ของกระดานสีเทาได้ ได้เงิน 500,000 ดอลลาร์นี้ฉันไม่เอาแล้ว คนก็คืนให้คุณ ถอนตัวแล้วเห็นลูกน้องทุกคนเดินออกไปผู้หญิงรีบวิ่งไปที่ข้างเจ้าอูตี้ให้เขาช่วยแก้มัดตัวเองและขอกอดรักอีกหนึ่งครั้งในตอนนี้เจ้าอูตี้รู้สึกได้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เซินซิงหยูหลังจากเปิดผ้าคลุมสีดำออกจึงรู้ว่ากลายเป็นนักฆ่าผู้หญิงคนนั้นใบหน้าขาวๆของเขาทำให้ผู้หญิงหลงไหลจริงๆที่แท้นักฆ่าผู้หญิงแกล้งทำเป็นเซินซิงหยูช่วยเซินซิงหยูผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้พอแล้วหลิวจือออกมาเถอะ พี่ นายรู้ได้ไงว่าเป็นของฉัน ฉันว่าฉันซ่อนดีแล้วนะ ลบรูปที่เพิ่งถ่ายฉันออกด้วย สายไปแล้ว เซินซิงอยู่คงเห็นแล้วตอนนี้ ดูเหมือนนายจะมีปัญหาใหม่อีกแล้ว เจ้าอูตี้ลาก่อน ขายาวๆเพิ่มวิแชทหน่อยสิ ฉันไม่ชอบของที่ไม่มีค่า พูดอะไรนะ หน้าตาดีแล้วไง